ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ต้องการให้เราสบายดี คือเรื่องที่ว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเร็ธด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไร เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ กิจการบทที่สิบข้อที่สามสิบแปด พี่น้องคะ พระเจ้าไม่เคยมีน้ำพระทัยที่จะให้ผู้ใดป่วย หรือทุกข์ทรมานด้วยโรคภัยและความเจ็บป่วย แต่พระองค์ต้องการให้มนุษย์ทุกคนอยู่ดีมีสุข จงอ่านข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราอีกครั้ง และสังเกตผู้ที่พระเยซูเจ้าทรงรักษา พวกเขาถูกมารกดขี่ไม่ใช่พระเจ้า มารทำให้พวกเขาป่วย แต่พระเจ้าทรงต้องการให้พวกเขาหายดี และส่งพระเยซูมารักษาพวกเขา พี่น้องจงพิจารณาตัวอย่าง ชายผู้ถูกกองพลของวิญญาณชั่วเข้าสิง ในบริเวณกาดารา ในข้อพระคัมภีร์มาระโกบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบ และลูกาบทที่แปดข้อที่ยี่สิบหกถึงสามสิบเก้า พวกวิญญาณชั่วทำให้เขาแสดงพฤติกรรมรุนแรง และอาศัยอยู่ตามหลุมศพ แต่พระเยซูทรงขับผีออกจากเขา และเขาก็มีจิตใจที่เป็นปกติทันที ในมาระโกบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ และมัทธิวบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด เราอ่านเกี่ยวกับชาวซีเรียฟินิเซียที่เข้ามาหาพระเยซู แสวงหาความช่วยเหลือเพื่อลูกสาวที่ถูกผีสิง พระคัมภีร์แสดงให้เราเห็นว่า พระเจ้าทรงยกย่องความเชื่อของเธอ และเป่าประกาศว่า ลูกสาวของเธอหายจากการกดขี่ของวิญญาณชั่วอย่างไร นอกจากนี้ในมาระโกบทที่เก้าข้อที่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด และลูกาบทที่เก้าข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม พระคัมภีร์แสดงให้เราเห็นว่า พ่อพาลูกชายมาหาพระเยซูอย่างไร โดยอธิบายว่า เด็กชายกำลังทนทุกข์จากอาการชัก เนื่องจากวิญญาณชั่ว พระเยซูทรงขนาบวิญญาณชั่ว และทรงรักษาเด็กคนนั้นให้หาย ตัวอย่างเหล่านี้และตัวอย่างอื่นๆ อีกหลายตัวอย่างเป็นข้อพิสูจน์ว่า พระเจ้าทรงต้องการให้ผู้คนมีสุขภาพดี มีชีวิตชีวา เข้มแข็ง และเป็นอิสระ อันที่จริง ในสามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สอง ความปรารถนาของพระองค์ถูกกล่าวไว้อย่างชัดเจน พระองค์กล่าวว่า ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุข ความเจริญทุกอย่าง ดังที่จิตใจของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น ลองคิดถึงสิ่งนี้ดู พระองค์ต้องการให้คุณเจริญรุ่งเรือง และนั่นหมายถึงความมั่งคั่งทางวัตถุและการเงิน และยังมีสุขภาพที่ดี ซึ่งก็คือความเจริญรุ่งเรืองทางกายภาพ หรือความเป็นอยู่ที่ดีของร่างกาย นั่นคือสุขภาพของคุณ จากนั้นพระองค์ตรัสเพิ่มเติมว่า ดังที่จิตใจของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น โดยเน้นว่า ความเจริญรุ่งเรืองฝ่ายวิญญาณของคุณเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง และจิตใจของคุณเจริญรุ่งเรืองผ่านทางพระคำของพระเจ้าเท่านั้น ดังนั้นจงอยู่ในพระคำของพระเจ้า นั่นคือใคร่ครวญดูแล คุณจะมีสุขภาพที่ดีตลอดไป เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นยา นั่นคือสุขภาพสำหรับร่างกาย ลูกเอ๋ย จงตั้งใจฟังสิ่งที่เรากล่าว เงี่ยหูฟังถ้อยคำของเรา อย่าให้มันคลาดสายตาของเจ้า จงรักษามันไว้ในใจของเจ้า เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบ เป็นพลานามัยแก่ร่างกายทั้งหมดของเขา สุภาษิตบทที่สี่ ข้อที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ฉบับ เอ็น ไอ วี ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์เป่าประกาศว่าความเจ็บป่วย โรคภัย ความทุพพลภาพ ความอ่อนแอ และความเจ็บปวดไม่มีอยู่ในร่างกายของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยสุขภาพที่สมบูรณ์แบบเสมอ เพราะว่าวิญญาณที่ได้ทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายนั้นให้ชีวิต ทำให้มีพลังและเสริมกำลังข้าพระองค์ตลอดเวลา ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์